สวัสดีครับกลับมาพบกันในรายการ Vintage Hit Song นะครับช่วงเวลาดีๆแบบนี้กับผมหยกภาคินทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า สามารถเข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันได้ทุกช่วงเวลานะฮะจะนำสาระเรื่องราวนะครับมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามไปพร้อมกันกับเรานะฮะวันนี้นะฮะจะมาคุยกันเรื่องของเอ่อทรอย นะไม่ใช่ของเล่นนะฮะทรอยนะเหมือนในภาพยนตร์เรื่องทรอยกรุงทรอยแบบนี้นะครับไขปริศนาเรื่องเล่าของ เอ่อโฮเมอร์และประวัติศาสตร์กรีกนะ กรุงทรอยม้าเมืองทรอยนั่นนะครับเดี๋ยวมาคุยกันในช่วงพระเฉยเล่าเรื่องนะฮะช่วงแรกก่อนฮะพักรบพัฒนาครับวันนี้ครับ ที่จังหวัดปัตตานี นะเป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่สิบสี่สำนักงานพัฒนาภาคสี่ ได้จัดเจ้าหน้าที่พัฒนาคุณภาพชีวิตเข้าติดตามงานเกษตรผสมผสานนะครับเพื่อติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานต่อยอดโครงการเกษตรผสมผสาน นะครับตรงนี้ก็อยู่ที่ ตำบลดาโต๊ะอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนั่นเองนะก็เรื่องราวเกี่ยวกับ เศรษฐกิจพอเพียงนะการเกษตรนะภายในครัวเรือนนะครับผสมผสานนะจะได้มีพืชหมุนเวียนได้บริโภคแล้วก็ได้จำหน่ายได้ตลอดทั้งปีนั่นเอง นะฮะพักสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมาคุยกันเรื่องของกรุงทรอยนะฮะว่าจะมีเรื่องราวเป็นยังไงนะพักสักครู่ครับ